ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
คุณผู้ชมเช้าวันนี้เนี่ยเราเรียกว่ามีอาหารสำหรับคนที่รักสุขภาพมาแนะนำอย่างบัตเตอร์นัทค่ะ เป็นฟักทองพันธุ์ต่างประเทศ ซึ่งเขาบอกว่าปลูกขายง่าย รายได้ดีราคาถึงกิโลกรัมละ แปดสิบ บาทเลยทีเดียว วิธีการปลูกจะเป็นยังไงติดตามพร้อมกันกับคุณธรรมิโชติช่วงค่ะ
บัตเตอร์นัตสควอชหรือที่คนไทยเรียกสั้นๆว่าบัตเตอร์นัทเป็นพืชในสกุลเดียวกับฟักทอง มีถิ่นกำเนิดในออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ มีเนื้อละเอียด หวานมัน มีวิตามิน เอ ซี โพแทสเซียม และแมกนีเซียมสูง คุณบรรจงสิทธิน้อย ชาวสวนตำบลมหาสวัสดิ์ อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี ลงปลูกบัตเตอร์นัทสลับกับการปลูกเมลอนในโรงเรือนบอกว่า โรงเรือนขนาด หกจุดห้า เมตร คูณ ยี่สิบ เมตร ลงปลูกได้ สี่ร้อย ต้น ขึงตาข่ายตาถี่ และทาด้วยน้ำมันเครื่องใหม่ ป้องกันเพลี้ยไฟเข้ามาในโรงเรือน บัตเตอร์นัทมีราคาเมล็ดละ หกถึงสิบ บาท นำมาแช่น้ำอุ่น ห้า ชั่วโมง แล้วลงเพาะในถาดหลุมโดยใช้พีทมอส กระทั่งอายุ แปด วัน จึงลงปลูกในถุงบรรจุขุยและกาบมะพร้าว ให้น้ำด้วยระบบน้ำหยดวันละ สิบ ชั่วโมง ตั้งเวลาจ่ายน้ำ หนึ่ง นาทีทุก หนึ่ง ชั่วโมง หลังลงปลูก สามถึงสี่ วัน จึงเริ่มให้ปุ๋ยเกรดสูตร สิบห้า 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 ไปกับระบบน้ำ อายุ สิบห้า วันจึงเริ่มขึงเชือกพันเถา หากพบยอดแขนงให้ตัดออก อายุ หนึ่ง เดือนจึงเปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยเม็ดสูตร สิบห้า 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 ละลายน้ำเพื่อลดต้นทุน ให้ระวังโรคราน้ำค้าง หากพบให้ฉีดด้วยสารกำจัดเชื้อรา กระทั่งอายุ ยี่สิบเจ็ด วันจึงเริ่มมีดอกตัวเมีย และอายุ สามสิบสี่ วัน ดอกตัวผู้ก็จะบานจึงช่วยผสมดอก โดยดอกตัวผู้หนึ่งดอกผสมกับดอกตัวเมียได้ สาม ดอก ในรุ่นแรกจะผสมได้ สามถึงสี่ ผล จากนั้นอีก สอง สัปดาห์ก็จะออกดอกชุดที่สอง ก็ผสมได้อีก สองถึงสาม ผล รวมแล้วไว้ผลได้ต้นละ ห้าถึงเจ็ด ผล อายุครบ แปดสิบถึงเก้าสิบ วัน ก็เก็บผลขายได้ในราคาผลเล็กกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ผลใหญ่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท โดยให้ผลผลิตเฉลี่ยต้นละ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม สร้างรายได้โรงเรือนละ สามหมื่นหกพัน บาทต่อรุ่น
ถ้าคุณมีช่องทางตลาดนัดหรืออะไรเงี้ยลองดูฮะเพราะว่ามันสามารถขายได้แน่นอนนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมก็จะมีไลน์กลุ่มเพื่อส่งข่าวว่าเราจะตัดเมื่อไหร่ให้เขาจอง ส่วนมากลูกค้าที่ชิมแล้วก็จะโทรมาสั่งจองครับ หรือมีโอกาสไปออกบูธที่ไหนก็ไปได้เลย เพราะว่าสามารถ เพราะว่าอันนี้มันเก็บได้นานเก็บได้เป็นเดือนนะครับ ไม่เสียหาย คือเรานึ่งไว้ให้สุกนะครับ เพราะว่าให้เขาทานดูว่าเขาพอใจไหม ถ้าพอใจเขาซื้อไปนะครับ ถ้าเขาชิมรสชาติแล้วโอเค เราก็จะอธิบายเขาว่าคุณจะสามารถไปแปรรูปอย่างอื่นได้อีกหลายอย่าง จะไปทำแกงบวชจะไปผัดทอดอะไรเงี้ย หรือไปชุบแป้งทอดอย่างเงี้ยฮะ มันจะให้รสชาติที่ดี
สามารถนำบัตเตอร์นัทมาขูดเนื้อเป็นเส้นคล้ายมะละกอส้มตำแล้วชุบแป้งทอดได้บัตเตอร์นัททอดกรอบที่กรอบนุ่มมีรสหวานเค็มมันน่ารับประทาน หรือนำไปผ่านึ่งสัก สิบห้า นาทีแล้วโรยเกลือก่อนสุกให้ซึมเข้าเนื้อก็ได้รสชาติที่หวานหอมเค็มมันกลมกล่อมนอกจากนี้ยังสามารถนำไปทำอาหารบดสำหรับเด็กอ่อนและเมนูอาหารไทยได้เช่นเดียวกับฟักทองทั่วไปครับ
โอ้โห น่ากินบัตเตอร์นัตสควอชขายดีด้วย
เออ
ประโยชน์สูงด้วยค่ะ
อา ใช่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ